คุณรู้ไหมคะว่ามีนิสัยเล็กๆบางอย่าง ที่แอบทำให้ชีวิตคุณสั้นลงแบบเงียบๆ เมื่อเราอายุ 60-70 หรือมากกว่านั้น การพูดคุยเรื่องสุขภาพจะเริ่มเปลี่ยนไปค่ะ ไม่ใช่แค่การทำมากขึ้นหรือกินอาหารเสริมเพิ่ม ไม่ใช่การออกกำลังหนักขึ้นหรือเพิ่มกิจวัตรใหม่ แต่บ่อยครั้งคือการเลิกทำสิ่งที่ทำร้ายสุขภาพ และบางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังที่สุด ไม่ได้มาจากสิ่งที่เราเริ่มทำแต่สิ่งที่เราหยุดทำ คลิปนี้เราจะพาไปดู 10 สิ่งสำคัญ ที่ถ้าคุณหยุดทำหรือทำน้อยลงจะช่วยให้ คุณอายุยืนขึ้นรู้สึกดีขึ้น และมีพลังมากขึ้น นี่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงสุดขั้วหรือกระแสแฟชั่น แต่เป็นหลักง่ายๆที่หมอและนักวิจัยสุขภาพ พูดกันมานานแล้วตั้งแต่นิสัยเล็กๆ ที่สะสมจนร่างกายอ่อนล้าไปจนถึงรูปแบบ ความคิดที่บั่นทอนสุขภาพใจแบบเงียบๆ ทั้ง 10 สิ่งนี้พบได้บ่อยมากในผู้สูงอายุ ข่าวดีคือทุกสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ แค่เราตระหนักรู้และกล้าที่จะเลือกใหม่ค่ะ ถ้าคุณสงสัยว่าทำไมบางคนยังแข็งแรง กระฉับกระเฉงแม้จะอายุ 80 หรือ 90 ปี นี่อาจเป็นคำตอบบางส่วนของความลับนั้น อยู่ดูจนจบนะคะ เพราะสิ่งที่ 10 จะทำให้คุณ เปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตและนิสัยตัวเองเลย มาเริ่มกันเลยค่ะ สิ่งที่ 1 กังวลกับเรื่องเล็กๆตลอดเวลา ความกังวลมักเข้ามาแบบไม่ขออนุญาตเลย บางครั้งก็แค่คิดเล็กน้อยแต่ทำให้ใจวุ่นวาย ไม่นานเราก็กังวลเรื่องที่ผ่านไปแล้วหรือ เรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำ ความกังวลบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ แต่ถ้ากังวลซ้ำๆมันจะทำร้ายสุขภาพเงียบๆ มันส่งผลต่อการนอนระบบย่อยและหัวใจ แม้แต่ภูมิคุ้มกันก็อ่อนแอลงเพราะความเครียด ความจริงแล้วสิ่งที่เรากังวลส่วนใหญ่ ไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยด้วยซ้ำ หลังอายุ 60 หลายคนเริ่มตระหนักว่า พลังงานในชีวิตถูกใช้ไปกับเสียงในหัวเยอะมาก กังวลว่าใครจะคิดยังไงหรือกังวลเรื่องเล็กๆ หรือเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้เลยค่ะ เมื่อรู้ตัวหลายคนเริ่มเลือกความสงบแทนความเครียด ไม่ใช่เพราะโลกปลอดภัยขึ้นแต่เพราะเขาเลือกแล้ว ที่จะปกป้องสุขภาพจิตและระบบประสาทของตัวเอง งานวิจัยยืนยันว่าความเครียดสะสมเร่งความแก่ มันทำให้ปลายโครโมโซมสั้นลงและเซลล์แก่เร็วขึ้น แต่แม้ไม่ต้องอ้างอิงวิทยาศาสตร์เลยนะคะ เราก็รู้สึกได้ในร่างกายตัวเองอยู่แล้ว ความแน่นในอกท้องเกร็งหรือคิดมากตอนตี 3จนหลับไม่ลงนั่นแหละผลของความเครียด การปล่อยวางไม่ใช่การไม่ใส่ใจ แต่มันคือการเลือกสิ่งที่คุ้มค่าต่อความสงบใจ คุณเริ่มถามตัวเองว่าเรื่องนี้ใช่ภาระเราไหม นี่คุ้มค่ากับความสงบใจเราหรือเปล่า แล้วค่อยๆฝึกจิตให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน คนที่มีชีวิตยืนยาวและสดใสมักมีสิ่งหนึ่งร่วมกัน พวกเขายอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่าง พวกเขาโฟกัสที่สิ่งที่ทำได้และปล่อยสิ่งที่ทำไม่ได้ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แบบนี้ไม่เพียงยืดอายุ แต่มันยังเพิ่มคุณภาพชีวิตให้เราด้วยค่ะ สิ่งที่สองนั่งนานเกินไปโดยไม่ขยับตัว หนึ่งในสิ่งที่ทำร้ายสุขภาพเงียบๆคือการนั่งนาน ไม่ใช่แค่นั่งสั้นๆ แต่เป็นนั่งต่อเนื่องหลายชั่วโมง ไม่ว่าจะดูทีวีอ่านหนังสือขับรถหรือทำงานนั่งโต๊ะ การอยู่นิ่งนานๆทำให้การไหลเวียนช้าลง กล้ามเนื้ออ่อนแรงและเพิ่มการอักเสบในร่างกาย ดูเหมือนไม่อันตรายแต่เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ มันส่งผลร้ายแรงจริงๆ หมอถึงเรียกว่า การนั่งนานคือบุหรี่ยุคใหม่ เพราะมันเสี่ยงมาก การนั่งนานส่งผลต่อโรคหัวใจ เบาหวาน สิ่งที่ยึดติดและแม้แต่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร ที่น่าตกใจคือการออกกำลังกายตอนเช้า ไม่สามารถลบผลเสียของการนั่งนานได้ทั้งหมด สิ่งสำคัญจริง ๆ คือคุณต้องขยับตัวบ่อยๆ ค่ะ ผู้สูงวัยหลายคนโดยเฉพาะช่วงเกษียณ มักใช้ชีวิตเงียบๆ ซึ่งบางทีกลายเป็นนิ่งเกินไป เริ่มจากดูทีวีตอนเช้ากินข้าวแล้วนั่งอีกตอนบ่าย บางทีก็งีบหลับจนทั้งวันแทบไม่ได้ขยับเลย นี่ไม่ใช่เพราะขี้เกียจนะคะ แต่มันเป็นความเคยชิน ร่างกายเราชินกับความสบายแบบนี้ไปแล้ว แต่สิ่งที่ร่างกายต้องการจริง ๆ คือการขยับ คุณแค่ลุกขึ้นทุก 30 นาที หรือยืดเส้นเบาๆ คุยโทรศัพท์ไปเดินไป หรือขยับเบาๆระหว่างวัน แค่ไม่กี่นาทีต่อชั่วโมงก็ช่วยได้มากเลย คนที่อายุยืนและแข็งแรงมักขยับตัวทั้งวัน ไม่จำเป็นต้องออกกำลังหนักแค่เดินขึ้นบันได ทำสวนหรือขยับแบบมีความสุขก็พอแล้ว สิ่งที่ 3 กินอาหารดึกเกินไปตอนกลางคืน หนึ่งในนิสัยที่ดูเหมือนไม่อันตรายมากนัก แต่จริง ๆ แล้วทำร้ายสุขภาพแบบเงียบๆ คือการกินอาหารใกล้เวลานอนมากเกินไป หลายสิบปีที่ผ่านมาหลายคนเชื่อว่าการกินมื้อดึก หรือของว่างก่อนนอนไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย แต่ทั้งวิทยาศาสตร์และประสบการณ์บอกตรงข้าม การกินดึกเป็นประจำทำให้ระบบย่อยรวน น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงและรบกวนจังหวะการซ่อมแซม ร่างกายของเราต้องการเวลาพักผ่อนหลังพระอาทิตย์ตก กระบวนการเผาผลาญจะช้าลงอวัยวะต่างๆ เปลี่ยนจากโหมดทำงานเป็นโหมดซ่อมแซม แต่ถ้าคุณกินดึกโดยเฉพาะอาหารมันหรือหวานจัด ร่างกายจะต้องทำงานหนักทั้งคืนแทนที่จะได้พัก มันทำให้คุณนอนหลับไม่สนิทท้องอืดง่ายขึ้น และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคอ้วนกรดไหลย้อน หรือโรคหัวใจเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือตับ และลำไส้ทำงานดีที่สุด เมื่อมีช่วงเวลาว่างจากอาหารนานๆ โดยเฉพาะตอนนอน การอดอาหารช่วงกลางคืนช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย ปรับสมดุลฮอร์โมน และฟื้นฟูพลังสำหรับวันใหม่ แต่เมื่อคุณกินก่อนนอนการฟื้นฟูจะถูกรบกวนทันที และเมื่อเวลาผ่านไปผลเสียจะค่อยๆสะสมขึ้นเรื่อยๆ ตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกมึนๆเหนื่อยง่ายขึ้น มีการอักเสบมากขึ้นความจำและอารมณ์แปรปรวนด้วย การเปลี่ยนง่ายๆแค่กินข้าวเย็นก่อนนอน 2-3 ชั่วโมง จะทำให้สุขภาพคุณดีขึ้นแบบเห็นผลทันตาเลย บางคนบอกว่าแค่ไม่กี่วันนอนหลับสบายขึ้นมาก รู้สึกเบาตัวและสดชื่นขึ้นทันที และที่น่าสนใจก็คือพวกเขาไม่ได้เพิ่มอะไรใหม่เลย แค่หยุดทำสิ่งเล็กๆที่เคยทำร้ายสุขภาพตัวเอง การอายุยืนไม่จำเป็นต้องใช้สูตรวิเศษหรือยาลับเลย บางครั้งแค่ฟังร่างกายตัวเองแล้วให้มันได้พักจริงๆ ร่างกายเรารู้วิธีซ่อมแซมตัวเองอยู่แล้วค่ะ แค่ต้องการเวลาและพื้นที่เพื่อทำงานเท่านั้นเอง และการเลิกกินดึกเป็นหนึ่งในวิธีง่ายๆ แต่ทรงพลังมากที่สุดในการให้เวลานั้นกับร่างกาย สิ่งที่ 4 กดเก็บความรู้สึกไว้ตลอดเวลา มีความเสียหายเงียบๆที่เกิดขึ้นในใจเรา เมื่อเรากดเก็บอารมณ์และความรู้สึกไว้นานๆ โดยเฉพาะคนที่เติบโตมาแบบถูกสอนให้ สุภาพควบคุมตัวเองหรือเข้มแข็งเสมอ การเก็บความรู้สึกไว้จนชินอาจดูเป็นเรื่องปกติค่ะ เราเก็บความสงบไว้ด้วยการเก็บทุกอย่างไว้ข้างใน แต่จริงๆแล้วอารมณ์ที่ไม่ได้ถูกแสดงออก จะไม่หายไปไหนมันจะเก็บสะสมอยู่ในร่างกายเรา และวันหนึ่งมันจะแสดงออกมาในรูปแบบที่หมอแก้ไม่ได้ เช่นความดันสูงโรคหัวใจนอนไม่หลับหรือโรคภูมิแพ้ เวลาที่เรากดเก็บสิ่งต่างๆไว้เช่นความเศร้า ความโกรธความน้อยใจหรือความกลัว ระบบประสาทจะอยู่ในภาวะตึงเครียดตลอดเวลา หัวใจจะเต้นเร็วขึ้นร่างกายจะตึงเครียดอยู่เสมอ และความเครียดนี้จะกลายเป็นเรื่องปกติไป การแสดงความรู้สึกไม่ได้หมายถึงต้องเสียงดังหรือดุร้าย แต่มันคือการให้สิทธิ์ตัวเองรู้สึกสิ่งที่เป็นจริง เช่นบอกว่าฉันเจ็บนะ หรือขอพื้นที่หน่อยนะ หรือแค่ยอมรับว่าตอนนี้ฉันไม่โอเคเลย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่คือสัญญาณของความเข้มแข็งและการเติบโต คนที่อายุยืนและสุขภาพดีมักมีสิ่งหนึ่งคล้ายกัน พวกเขาไม่ปล่อยให้อารมณ์ติดค้างนานเกินไป พวกเขาหาทางระบายเช่นพูดคุยกับใครสักคน สวดมนต์เขียนบันทึกหรือแม้แต่ร้องไห้เงียบๆ พวกเขาไม่แกล้งทำเป็นเข้มแข็งหรือเฉยชา แต่ให้ความรู้สึกผ่านเข้ามาแล้วค่อยๆปล่อยไป คุณอาจจะแปลกใจว่าหลังจากยอมรับอารมณ์ตัวเอง ร่างกายคุณจะรู้สึกเบาขึ้นนอนหลับดีขึ้น ไหล่ผ่อนคลายลงและความอยากอาหารคงที่ขึ้น เมื่อเรากล้าที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง ร่างกายจะตอบสนองกลับมาด้วยความไว้วางใจค่ะ และผลที่ตามมาคือสุขภาพที่ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด และแม้กระทั่งอายุยืนยาวขึ้นด้วย สิ่งที่ 5 กินน้ำตาลแปรรูปมากเกินไป น้ำตาลเป็นสิ่งที่แอบเข้ามาในชีวิตเราทีละน้อย ช้อนหนึ่งในกาแฟคุกกี้2ชิ้นหลังมื้อเที่ยง หรือขนมเค้กชิ้นเล็กๆในงานเลี้ยงพบปะเพื่อน ฟังดูเหมือนไม่เยอะ แต่เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ ผลกระทบของมันอาจร้ายแรงกว่าที่คิดเยอะ โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายเปลี่ยนไป ยิ่งกินน้ำตาลน้อยเท่าไรก็ยิ่งดีต่อสุขภาพ เพราะน้ำตาลเป็นตัวกระตุ้นการอักเสบในร่างกายทำให้เสี่ยงต่อโรคความจำเสื่อม และโรคเรื้อรังอื่นๆ เมื่อเราอายุมากขึ้นระบบเผาผลาญจะทำงานช้าลง และร่างกายจะไวต่อผลกระทบของน้ำตาลมากขึ้น สิ่งที่เราเคยกินแล้วไม่เป็นอะไรตอนอายุ 30 ตอนนี้กลับทำให้พลังงานตกและน้ำตาลพุ่งสูง น้ำตาลยังเพิ่มภาระให้หัวใจตับและไตด้วย และเพราะน้ำตาลมีฤทธิ์เสพติดเราจึงติดมันง่ายมาก แม้ร่างกายจะส่งสัญญาณว่าไม่อยากได้แล้วก็ตาม งานวิจัยเกี่ยวกับการกินน้ำตาลมากเกินไป กับโรคเบาหวานชนิดที่ 2 และภาวะสมองเสื่อม น้ำตาลในเลือดที่สูงเป็นเวลานานจะทำลายหลอดเลือด รวมถึงหลอดเลือดในสมองและเร่งการเสื่อมถอย ผู้สูงวัยหลายคนเริ่มสังเกตว่าตนเองขี้ลืมขึ้น หรือรู้สึกมึนเบลอหรืออารมณ์แปรปรวนง่าย แต่การลดน้ำตาลแม้เพียงเล็กน้อยก็ช่วยได้มากค่ะ คุณจะคิดได้ชัดเจนขึ้นมีพลังงานคงที่มากขึ้น และนอนหลับได้ลึกขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สิ่งสำคัญคือไม่ต้องเลิกของหวานทุกอย่างทันที แค่เปลี่ยนมาเลือกแหล่งน้ำตาลธรรมชาติเช่น ผลไม้ และลดน้ำตาลที่ซ่อนอยู่ในซีเรียลซอสหรือเครื่องดื่ม บางครั้งแค่เราสังเกตว่าน้ำตาลซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง ก็เพียงพอแล้วที่จะช่วยให้คุณเลือกได้ดีขึ้นค่ะ เมื่อคุณลดน้ำตาลร่างกายจะตอบสนองทันที ต่อมรับรสของคุณจะเริ่มปรับตัวกลับมาไวขึ้น และสุขภาพโดยรวมจะสดใสขึ้นแบบชัดเจนเลย หลายคนที่ลดน้ำตาลแล้วมักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่รู้เลยว่าฉันเหนื่อยขนาดไหนจนหยุดกินมัน เพราะน้ำตาลอาจให้พลังเร็วๆ แต่จะดึงพลังกลับไป มากกว่าที่มันให้เสมอการเลือกกินน้อยลง ไม่ใช่เรื่องของการอดแต่เป็นการฟื้นฟูร่างกาย เป็นการให้โอกาสร่างกายได้แข็งแรงและสดชื่น และในระยะยาวมันจะทำให้คุณมีพลังมากขึ้น มีสมาธิมากขึ้น และอาจยืดอายุได้ด้วยค่ะ สิ่งที่ 6 เพิกเฉยต่อสัญญาณง่วงของร่างกาย อีกหนึ่งสิ่งที่มักถูกมองข้ามที่สุดแต่สำคัญมาก คือการนอนแต่ไม่ใช่แค่การนอนทั่วไปนะคะ มันคือการตอบสนองต่อสัญญาณที่ร่างกายส่งมา เวลาที่เราง่วงหรือรู้สึกล้าเกินไปแต่ยังฝืนอยู่ ผู้สูงวัยหลายคนยังนั่งดูทีวีต่อถึงดึก หรือเล่นมือถือยาวๆจนเลยเวลานอนประจำ แม้มันดูเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย แต่ผลกระทบระยะยาวต่อสุขภาพนั้นมีมากจริงๆ การนอนไม่ใช่แค่ทำให้เรารู้สึกพักผ่อน แต่เป็นช่วงเวลาที่สมองทำความสะอาดตัวเอง ร่างกายซ่อมแซมเนื้อเยื่อ และฮอร์โมนปรับสมดุลใหม่ ทุกระบบในร่างกายได้รับประโยชน์จากการนอนที่ดี และยิ่งอายุมากขึ้นความสำคัญของการนอนยิ่งเพิ่มขึ้น แต่ถ้าคุณฝืนไม่ฟังร่างกายร่างกายจะเสียโอกาสนี้ การนอนดึกกินดึก หรือเล่นมือถือดึกๆทำให้ร่างกายขาดการซ่อมแซมลึกๆ หลายคนเชื่อผิดๆว่าพออายุมากขึ้นเราต้องนอนน้อยลง แต่จริงๆ แล้วผู้สูงวัยนอนน้อยลงเพราะขาดวินัยนอน แสงสว่างจากทีวีหรือมือถือและกาแฟตอนบ่ายแก่ๆ รวมถึงความคิดที่ยังวงเวียนในหัวตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดรบกวนการนอนที่มีคุณภาพ ฟังร่างกายง่ายๆเลยนะคะถ้าตาเริ่มหนักหรือสมาธิหลุด นั่นแปลว่าร่างกายกำลังบอกว่าถึงเวลาพักแล้วนะ และเมื่อคุณฟังมันจริงๆ เช่นจัดบรรยากาศเงียบสงบ ลดสิ่งรบกวนแล้วเข้านอนตอนที่ร่างกายพร้อม คุณจะเริ่มสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับการพักผ่อน ผู้สูงวัยที่อายุยืนมักมีนิสัยการนอนที่มั่นคง พวกเขาไม่ได้ยึดตารางเวลาตายตัวจนเกินไป แต่พวกเขาเคารพจังหวะธรรมชาติของร่างกาย พวกเขาไม่มองว่าการนอนเป็นอุปสรรค แต่มองว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องรักษาไว้ คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเช่นพลังงานที่มากขึ้น การย่อยอาหารดีขึ้นความจำชัดขึ้นภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น มันไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบหรอกค่ะ แต่เป็นเรื่องของการใส่ใจสัญญาณเล็กๆ แล้วตอบสนองมันอย่างตั้งใจก่อนร่างกายจะร้องดังๆ แค่คุณเริ่มฟังร่างกายให้มากขึ้นคุณจะเห็นผลเลย สิ่งที่7แยกตัวออกจากผู้คนมากเกินไป การอยู่คนเดียวอาจดูเหมือนสงบและปลอดภัย แต่จริงๆแล้วมันแฝงอันตรายเงียบๆ การอยู่คนเดียวไม่ได้แค่ไม่มีใครอยู่รอบตัว แต่คือการขาดการพูดคุยหรือปฏิสัมพันธ์สำคัญ บางครั้งเราก็ปลีกตัวเมื่อเราต้องการกำลังใจ หรือบอกตัวเองว่าอยู่คนเดียวง่ายกว่าเยอะ แต่พอยิ่งอยู่นานๆมันเริ่มส่งผลต่อใจและร่างกาย การแยกตัวแบบนี้ทำให้เกิดโรคสมองเสื่อม ภาวะซึมเศร้า และแม้กระทั่งเพิ่มความเสี่ยงเสียชีวิต ความเหงาระยะยาวอันตรายเท่ากับสูบบุหรี่หรืออ้วน แต่สิ่งนี้มักถูกมองข้ามง่ายมากเพราะมันเงียบค่ะ เราอาจบอกว่าฉันแค่เหนื่อย หรือคนอื่นเขายุ่ง หรือคิดว่าชินแล้วกับการอยู่คนเดียว แต่ความจริงแม้แต่คนที่รักความเป็นอิสระที่สุด ก็ยังต้องการการพูดคุยกับคนอื่นนะคะ มนุษย์ทุกคนโดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น ยังต้องการช่วงเวลาที่แบ่งปันกับใครสักคน แม้เป็นการเดินเล่นกับเพื่อนบ้านสั้นๆ หรือโทรคุยกับเพื่อนหรือพูดคุยตอนซื้อของ สิ่งเล็กๆแบบนี้สำคัญมากกว่าที่คิด มันช่วยเตือนว่าเรายังสำคัญและมีคุณค่าอยู่ หลังอายุ 60 หลายคนเข้าสู่ช่วงชีวิตที่เงียบลง ลูกโตแล้วงานประจำก็จบลงและชีวิตช้าลง ในความเงียบนั้นมันง่ายมากที่จะห่างจากสังคม แต่ช่วงเวลานี้เองที่การพูดคุย หรือพบปะกับผู้คนสำคัญที่สุดค่ะ ข่าวดีก็คือมันไม่จำเป็นต้องซับซ้อนหรือมากมาย มีแค่ความสัมพันธ์ไม่กี่คนแต่มั่นคงและจริงใจ มีกิจกรรมหรือการพูดคุยประจำสม่ำเสมอก็พอแล้ว สิ่งนี้จะช่วยสมองภูมิคุ้มกันและเพิ่มความสุข คนที่อายุยืนไม่ได้ต้องอยู่ท่ามกลางผู้คนเสมอ แต่พวกเขาไม่ปล่อยให้ตัวเองขาดการติดต่อหรือพบปะผู้คน พวกเขากล้าที่จะโทรหาคนอื่นเมื่อคิดถึง หรือรับคำชวนแม้รู้สึกเกรงใจในตอนแรก พวกเขาดูแลความสัมพันธ์และเช็คหากันเสมอ สิ่งเล็กๆแบบนี้ช่วยยืดทั้งชีวิตและคุณภาพชีวิต ถ้าคุณเริ่มห่างจากคนอื่นลองคิดถึงใครสักคนดูนะคะ บางทีอาจมีคนรอรับสายคุณอยู่ในวันนี้ก็ได้ และแค่การพูดคุยสั้นๆ อาจทำให้หัวใจรู้ว่า เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวจริงๆค่ะ สิ่งที่ 8 รีบกินอาหารเร็วเกินไป ในโลกทุกวันนี้ที่เร่งรีบจนแทบหยุดไม่ได้ การกินช้ากลายเป็นเรื่องที่หายากขึ้น แต่หลังอายุ 60 วิธี ที่เรากินสำคัญพอๆกับสิ่งที่เรากิน การกินรีบๆในขณะยืนหรือแบบไม่ตั้งใจ ส่งผลต่อการย่อยอาหารและการดูดซึมสารอาหาร ทำให้กินมากเกินไปโดยไม่รู้ตัวและกระทบสุขภาพ การกินเร็วทำให้ร่างกายยังส่งสัญญาณไม่ทันว่าอิ่ม คุณอาจกินเกินความจำเป็นโดยที่สมองยังตามไม่ทัน และเมื่อแก่ขึ้นระบบเผาผลาญก็จะทำงานช้าลง ระบบย่อยอาหารก็เปราะบาง และต้องการการเอาใจใส่ การกินมื้อใหญ่แบบเร็วๆทำให้ท้องอืดแน่นท้อง หรือแม้แต่กระทบระดับน้ำตาลในเลือดนานหลายชั่วโมง แต่จริงๆแล้วมื้ออาหารไม่ใช่แค่พลังงานนะคะ มันคือเวลาที่เราหยุดพักและทบทวนตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่ได้สังเกตร่างกายและความรู้สึก เมื่อคุณกินช้าๆคุณจะรับรู้รสชาติและเนื้อสัมผัส เคี้ยวอาหารละเอียดขึ้นทำให้การย่อยดีขึ้น และการวางช้อนลงเป็นระยะๆ จะช่วยให้ร่างกายสงบ การกินช้าๆไม่ใช่เรื่องหรูหราหรือเรื่องเกินจำเป็น แต่มันคือการใจดีกับร่างกายของเราเองค่ะ เหมือนกับการบอกตัวเองว่าฉันไม่ต้องรีบไปไหน และความรู้สึกแบบนี้ จะส่งผลไปยังเรื่องอื่นๆในชีวิต ทั้งการนอนหลับความเครียดและความสุขที่ลึกขึ้น คนที่อายุยืนมักเคารพเวลามื้ออาหารมาก พวกเขาไม่รีบกินแค่เพื่อให้อิ่มแล้วไปทำอย่างอื่น แต่พวกเขาจะใช้เวลาในแต่ละมื้ออย่างตั้งใจ ไม่ว่าจะกินคนเดียวหรือกับคนอื่น พวกเขาให้เวลากับตัวเองเพื่อสะท้อนและพักใจ ถ้าตอนนี้คุณรีบกินจนเป็นนิสัยลองเปลี่ยนดู เริ่มจากช้าลงแค่ 5 นาทีกินแบบนั่งลงจริงๆ หายใจลึกๆและวางส้อมลงบ้างระหว่างคำ คุณอาจจะแปลกใจว่าการกินช้าช่วยร่างกาย และช่วยฟื้นฟูสุขภาพได้มากกว่าที่คิด มันเป็นนิสัยเล็กๆที่จะต่ออายุและเพิ่มพลังชีวิตค่ะ สิ่งที่9อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษนานเกินไป หนึ่งในบทเรียนที่ยากที่สุดเมื่อเราอายุมากขึ้น คือการรู้ว่าความสงบใจไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย แต่มันคือสิ่งจำเป็นที่เราต้องรักษาไว้ แต่หลายคนกลับอยู่ในสภาพแวดล้อมแย่ๆนานมาก บางทีอาจเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกด้อยค่า หรือเพื่อนฝูงที่เอาแต่บ่นและนินทาตลอดเวลา หรือแม้แต่บ้านที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งซ่อนอยู่ ไม่ว่าแบบไหนร่างกายและจิตใจของเรารับรู้ทั้งหมด และยิ่งอยู่นานสุขภาพก็ยิ่งแย่ลงแบบไม่รู้ตัว บางครั้งมันไม่ได้ชัดเจนมากเช่นการทะเลาะเสียงดัง แต่มันอาจเป็นความตึงเครียดเล็กๆเวลาคุยกับใคร หรือความรู้สึกกังวลทุกครั้งที่ต้องเจอหน้ากัน บางทีคุณอาจนอนไม่หลับโดยไม่รู้สาเหตุ หรือความอยากอาหารเปลี่ยนไปแบบไม่มีเหตุผล การอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้นานๆทำให้ระดับฮอร์โมนความเครียดสูงอยู่ตลอดเวลา ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง และเกิดโรคเรื้อรังตามมา คนที่อายุยืนมักจะรู้ว่าบางครั้งต้องถอยออกมา ไม่ใช่เพราะเขาอ่อนแอ แต่เพราะเขาฉลาดขึ้นค่ะ พวกเขาเข้าใจว่าการมีสุขภาพดีไม่ใช่แค่กินดี หรือออกกำลังกายแต่รวมถึงการอยู่ในที่ที่ดีด้วย บางครั้งการเปลี่ยนแปลงไม่ได้หมายถึงต้องตัดขาด แต่หมายถึงการพูดในสิ่งที่คิดหรือวางขอบเขตให้ชัด บางครั้งอาจหมายถึงการขอพื้นที่เงียบๆให้ตัวเอง แต่ในบางกรณีมันอาจจำเป็นต้องออกจากที่นั่นเลย คนที่อายุยืนมักสร้างสภาพแวดล้อมที่สงบและปลอดภัย พวกเขาเลือกอยู่กับคนที่ส่งพลังบวกให้กันและกัน เพราะเขารู้ดีว่าร่างกายจะฟื้นฟูได้เร็วขึ้นในที่สงบ และเขาก็พร้อมจะเลือกความเงียบสงบมากกว่าความวุ่นวาย ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าอยู่ในที่ที่เป็นพิษ ขอให้คุณเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ความไม่สบายใจที่คุณรู้สึกไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณเตือนว่าที่นี่ไม่เหมาะแล้ว ยิ่งคุณออกห่างจากสภาพแวดล้อมแย่ๆ คุณยิ่งมีพื้นที่สำหรับการเยียวยาและเติบโตค่ะ สิ่งที่ 10 ดื่มแอลกอฮอล์หรือพึ่งพายามากเกินไป เมื่ออายุมากขึ้นร่างกายจะไวต่อทุกสิ่งที่เรากิน ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ยาหรือแม้แต่สมุนไพร สิ่งที่เคยดื่มได้สบายๆตอนหนุ่มสาว อาจส่งผลแรงขึ้นเมื่อเราเข้าสู่วัยสูงอายุ ไวน์แก้วเล็กๆ หรือยานอนหลับบางเม็ด ที่เคยช่วยให้ผ่อนคลายอาจทำร้ายร่างกายเราได้ แอลกอฮอล์จะถูกกำจัดออกจากร่างกายช้าลง กล้ามเนื้อและน้ำในร่างกายก็เปลี่ยนแปลงไป ผลคือเหล้าเบาๆกลายเป็นหนักขึ้นกว่าเดิม อาจทำให้สมาธิช้าลงนอนหลับไม่สนิท หรือแม้แต่ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นแบบเงียบๆ แย่กว่านั้นคือเรามักมองข้ามผลเสียเหล่านี้ จนกว่าจะมีอุบัติเหตุ เช่นลื่นล้มหรือความจำถดถอย ยานอนหลับหรือยาแก้ปวดก็ดีถ้าใช้ถูกวิธี แต่หากใช้ต่อเนื่องนานเกินไปโดยไม่ระวัง มันอาจทำให้สมองเบลอร่างกายอ่อนแอ หรือเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและตับ สิ่งที่เคยเป็นนิสัยบางครั้งอาจกลายเป็นความเคยชิน จนทำให้เราพึ่งพาสิ่งเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆ คนที่อายุยืนและมีสุขภาพดีมักลดสิ่งเหล่านี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าเลิกทั้งหมด แต่เขาจะฟังร่างกายตัวเอง เขาจะถามตัวเองว่าสิ่งนี้ช่วยให้เราดีขึ้นหรือเปล่า หรือมันแค่ทำให้เราหลบเลี่ยงความรู้สึกจริงๆ และเขามักเลือกกิจกรรมอื่นแทนเช่นเดินเล่น แช่น้ำอุ่นหรือพูดคุยกับเพื่อนแทนการดื่มเหล้า พวกเขาไม่ใช้แอลกอฮอล์หรือยาเพื่อควบคุมอารมณ์ แต่เลือกทำงานร่วมกับร่างกายอย่างเข้าใจ การเลือกน้อยลงแบบนี้ช่วยให้มีพลังและความสดชื่น ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองเริ่มพึ่งพาสิ่งเหล่านี้มากเกินไป รู้ไว้ว่ามันไม่สายเกินไปที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่เพราะคุณรู้สึกผิด แต่เพราะคุณเคารพตัวเอง เคารพชีวิตที่เหลืออยู่และสุขภาพที่ยังรักษาได้ค่ะ บทสรุป ก่อนจบคลิปนี้อยากให้คุณถามตัวเองเงียบๆว่านิสัยสิ่งที่ไหนที่ปรากฏในชีวิตเราบ่อยที่สุด สิ่งไหนที่เราทำเป็นนิสัยจนมองข้ามไปแล้ว การอายุยืนไม่ใช่การเพิ่มอะไรเข้าไปเสมอไป แต่บางครั้งคือการเอาสิ่งที่บั่นทอนออกไป เอานิสัยที่ทำให้สุขภาพแย่ลงออกทีละนิด และเอาความเครียดหรือพฤติกรรมทำร้ายสุขภาพออก คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในคืนเดียว แค่การรู้ตัวก็คือก้าวแรกสู่สิ่งที่ดีกว่าแล้ว บางทีวันนี้คุณอาจเลือกขยับตัวมากขึ้นหน่อย หรือพูดความจริงมากขึ้นแทนที่จะเก็บไว้ในใจ หรือหยุดกินดึกๆแล้วให้ร่างกายได้พักจริงๆ เพราะยิ่งคุณหยุดทำสิ่งที่ทำร้ายตัวเองเร็วเท่าไหร่ คุณก็จะมีพื้นที่สำหรับสิ่งดีๆ มากขึ้นเท่านั้น และในพื้นที่นั้นชีวิตจะไม่ได้แค่นานขึ้น แต่มันจะเต็มไปด้วยความสดใสและความสุขค่ะ ขอบคุณที่อยู่กับเราวันนี้นะคะ ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าได้อะไรกลับไปบ้าง แล้วคุณจะเริ่มทำอะไรเพื่อดูแลตัวเองต่อไป เราดีใจมากที่ได้อ่านความคิดเห็นของทุกคน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ การสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสร้างเนื้อหาดีๆ เพื่อให้ทุกคนสุขภาพดี และมีแรงบันดาลใจต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากๆนะคะ